สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนใส่ skin นะครับไปดูกันเลยครับ อย่างแรกกดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กาลัดหรือกาลัดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ อย่างนั้นที่ทุกคนกดตรงนี้ครับ ตรงรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เรากด ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับ จะติ๊กถูกหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมติ๊กนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน แล้วกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเลือก skin นะครับก็จะใส่ skin ไหนสำหรับผม skin นี้แล้วกันนะครับ นอกจากนั้นให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ รูปสีเขียวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ กด จ่ายเงินตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับใส่ skin อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ